โอ้ย ปลา
เพิ่นเอาด่างเขียวซ่อนปลาค่ะเดี๋ยวลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่ <laughs> ซ่อนซ่อนขี้ผักปอด
มันเคยเดี๋ยวเบิ่งอ่ะ
ถ้าได้พากันกินข้าวเที่ยงบ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อกินปั้นกินแล้ว จ้ะเพิ่นเอาด่างเขียวซ่อนแล้วเพิ่นก็เอาผักตบออกจ้ะ
แตกก็แต่พี่ตก บ่เป็นก้อน
เจ้าปลาเจ้ายังละ
โอ้มันมันบ่เป็นก้อนมันบ่มันแตก
เออแตก
แตกแล้วพระเจ้าเฮ็ดแตกแล้วมันก็คือเก่า
เราไปเรื่อยๆนะ
โต
อ๋อจ้ะจ้ะอ่าลองลุ้นเบิ่งลองลุ้นเบิ่ง สิได้หน่อยได้หลาย
จุดบ้างไง
อ๋อนั่นได้ปลาโอ้ก็ได้อยู่หั่นน่ะพอได้ไปกินเนาะได้ปลาคอ
บ่ถือกหรอก
จ้ะ
พ่อน้อยก็รอแค่เนี่ย
เออปลาคอน้อย
บ่คือปีนั้นปีนั้นแค่ไงตัวใหญ่อยู่
แม่นอยู่จ้ะ ไม่ตัวนั้นตามก็ท่านได้ใหญ่ เนาะเบิ่งเพิ่นนะคะเพิ่นเอาขี้ผักปอดขึ้น
หอยหลายอยู่ว่าหอยเนาะ
หอยลาย
ไป
หอยเชอรี่มันบ่ <laughs>
หลายค่ะบ่ทันได้พกเอื้องดอก
เดินไปก่อนนี่เม็ดก่อน
พกก้อยบ่ก้อยก็ได้
จัดไป ปึ๊บ
หาก่อน
อะไรละ
เอาปีนอันนี้ลงไปน่ะ
หาก่อน
โอ้ มันสิแล้วได้เอวขาด
เออ
เออคือบ่มีโห
ปลาก็เติบ
แข็งสุดแล้วเนี่ย
โอ้ได้อยู่พุ่นน่ะก็ได้อยู่
นั่นน่ะถือเอา
โอ้
ได้ปลาคออยู่
นี่ไปเยอะ
จ้าได้ปลาคออยู่
มาหาไปเรื่อยนะมาสอนกันเลย
แต่ละตัวสองตัวบาดถือบาดบ่ละ
จ้าจ้า
บางนี้บางนี้ไม่ได้หวย
อืม
ก็เดือดร้อนหลายปน้อยเนาะ หาเข้าว่าได้ต้อง
ได้ปลาข้อน้อยเจ็ดแปดตัวเนาะ
อืม ตัวนี้เรา
นั่นละ
อืม
เที่ยก็บ่ได้ซ้ำ
เออโอ้ยหามเลย
เนี่ย
ตำเข็มแล้ว
คนหาอยู่ก็มีทำเนี่ยคนนึงดิ
เปิดปลาดีกับบ่มี
ก็ถือกะ
เนาะ
ป่าวะทำอยู่โต๊ะเพิ่น
อืม <laughs> เอาอีกก้อนเอาอีกก้อน
อืม โอ้
อีกคนเนี่ย
เอาแล้วเอาเอาเอา
ไปได้ไงเนาะ
เอาไปกระสังไว้
เอาอีกที่บอก
เอาเอา
หอยเนาะ
จะพากันเอาอีกก้อน
หอยเสีย
เอาเอาไปสนุกมันยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปมัดก็ผม
สนุกเอาไปซะ
หอยต้องเอาดิเนาะมึง
จะป้าเอาสนุกบอก
นี่ก็จะสอนอีกก้อนหนึงค่ะ เบิ่งวิธีสอนเพิ่น
เอาอยู่เจ้ะ
ไปเอาของมาไปก่อน
อืม
แค่หอย
อย่างนี้ถึงถึงบ้านเนาะ
ปลาอยู่ในกระชังค่ะ
โอ้ไปได้เออมันเต็มเลยเนี่ย ตั้งไปน้ำซับอะไรนี่สิ ไปข้างในด้วย ไปได้
บอกแค่นี้
ของที่รถที่นี้มัน
หาก็ไม่มีป่าเนาะ
บ่บ่ท่านขึ้นบ่
ตาย ป่ามันตาย เอาตั้งไว้นะของจริง
แต่คือโตน้ำมันไหลขึ้นก็ได้
ไม่ซอยดึง
เป็นมันขึ้นขึ้น กองไว้โนดหอยไหนไม่ใช่โคก
ผมคือควันทั้งเลยเนี่ย
มาเหรอ
หามันควันทั้งนี้
ซ่อนขี้ผักซ่อนต้นผักปอดเนาะค่ะอยู่ทางใต้เอาดางเขียวซ่อน ปลามันก็สิอยู่ใต้ ใต้วัชพืช
หนึ่ง
ค่ะเบิ่งวิธีเพิ่นสิเอาแบบใด
ต้อง
เอาไว้ในขาก้นก็ได้จานเลย เอาไว้ในขาน่ะ
ป่ามา
แม่ได้ขาแม่ละ
ไม่คนเลย ฮะ ว่านาคนอ่ะ
เที่ยวไปเรื่อย
คนไหนคนไหนโอ้จับไอ้กูเตี้ยน้ำผาเขียวน่ะ
นี่เราก็จะ
แต่แสงก็ทำหลังเจ้าจะมาถามคอย จับไม่ไว้จังเดียวทั้งหลังคนน่ะ สาวเจ้าก็ไม่ได้เรียกงงหรอก
นี่เราจะเคย
เพิ่นสิเอา
โอ้ยมาแขวนกระจิมแซ่ผาเขียวเนี่ยโอ้ย
จับมัน
เขาเรียกยังไงบอกเนี่ยสิ
แต่แต่เจ้าพวกแบบนั้น
เดี๋ยวก็เส
ก้อนไหน
ก็ไปจับผาขึ้นกูเตะ
เอาดางเขียวซ่อนลงไปค่ะซ่อนใต้หากมันแล้ว
ปล่อย โอ้คนเจ้าเนาะ
เป็นสาว
ปล่อยปล่อยอยู่หลังเขาที่ ปลาเพื่อวางอย่างผ่าน่ะ
ว่างจะได้คนเนี่ย
ไปไปดิ
เจ้าผู้หาผู้ตัวป่า
ไป อยู่ไปหางไปเพื่อจะทิ้งงานเจ้าน่ะ
ไม่ขึ้น
อยู่ไป เอาเขาจานเอาเขาที่ไหนไปเยอะที่ พวกเขาที่พวกเขาที่ว่างนะ ไปพวกพวกพวกไป
ท่านได้ท่านได้แน่บ่นะจ๊ะ
ได้ได้ได้แล้วเนี่ยในกระชังแล้วนะ
อืม
ก็พอได้แก้วได้แกงอยู่
บ่ได้หลายดอกแต่พอได้กินแล้วนี่ละ
เออ บ่ได้หลาย เพิ่นหนูก็สอนเนี่ยฉันมาเพิ่นมาสอน
เตี้ย
สอนเนี่ย
พอดีก็เลยเบิ่งเพิ่นจักหน่อยโอ้ไปเกี่ยวเขาสีข้าวซอยเขา
ไปไว้อะไรเนี่ย
ฉันสิกลับมารับ
ฮะ
เป็นต้นไม้
ไม่
เขาโทรเขาทันได้ทอนแล้วติตอนที่เขาโทรมานะ
ยังมีสองสามเที่ยวแล้วไม้ไม่รถสีไปจอดถ่าแล้วซั่น
เออไปซะเป็น
ถ้าบอกตัวนี้มันกันนั่นน้อย
ก้อนไว้แล้ว
จากเสียมตัวว่อง
ปลาไหลเด้อจ้ามีบ่ปลาไหลอะ
ปลาไหลบ่มีบ่เห็น
บ่เห็นน่ะ
บ่มีได้แต่ปลาค่อ
เป็น เป็นปลาข้อติดตัวใหญ่บ่
ปลาค่อนะบ่
บ่
ตัวค่อน้อยตัวเท่อนี่เขาเนี่ย
ไปน้อยทำ
ได้ปลาค่อน้อย เพิ่นก็สิดึงเอาผักปอดขึ้น
ปลาไหล
เอ้ามองมองห้องใต้ปอดน่ะนะต้นสำสาล่มเด้อจ้าเป็นใด
ใส่
บ่ทันไป
ทั้งปุ่นน่ะ
คนบ่ได้หรือ
จากเพิ่นแล้วล่ะ
อ๋อเพิ่นสิไปฝั่งพู้นค่ะ
ท่านได้กล้าลงเหรอยันคนตา
เตี้ย
ดึง
คือใส่
ดึงก้อนไปทางฝั่งพู้น
ปวดหวยโค้งเตี๋ย
จ้า
เป็นแพงบ่
บ่ฮู้คือกันจ้า
ฮะ
บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าคนละส่วนนะ
แล้วว่าทุกปีเอาที่เนี่ยไปไกลเตา
อ่า
อื มเพิ่นดึงไปฝั่งนั้น อ่าไกลแน่
มาทุกมื้อเลยติจ้า
ไกลแน่บ่เห็นว่าได้น้อยได้หลาย
เพิ่นอยู่บ้านไหน
บ้านหนองจิกซั่น
ขอจานมาจับพี่ไฟ
อ่าเพิ่นเข้าข้างตาฝั่งแล้วก็สิเอาผักปอดขึ้น
เอาเจ้าเข้ามา มันมาหา
โอ้
พ่อหน่อย
เป็นปลาข้อน้อยเนาะส่วนมากที่เป็นปลาข้อน้อย
โอ้ยจังไหนมาหา หมดพ่อพ่อ หาคนไหม
หาไปแล้วคงเป็นน้ำไหล
จ้า
ลากสิไหม
ปันไงวะ
ลากมันจะสวมเนี่ยมาเฝ้าได้กลัวอะไรหรอก มันจะรูดได้หรอ
มันบ่ได้มันน้ำไหลนี่เดี๋ยวคัดมันน่ะ
ไม่นานหรอก โอ้ตรงขึ้นไหม
บ่ได้หรอก
มันจะตกแล้วมันจะตกแล้วโอ้ย
โอ้
ต้องไปดูขึ้นแล้ว
เสียมาเสียมาล้วนๆนะ
ที่การโดนน้องมา
ยากแล้ว
เออเอาเลยหามาเลย หาเนี่ยไหม
เอาแม่
ยกเป็นยาชา
จับก็ต้องได้เข้าเบ้า
เอามา
จะบอก
หาไปเรื่อยๆเนาะ
มันหมุนถึงมุมนี้มันยากไร
หากินเย็นเนาะบอกว่า หาไปกินเนาะ
หาความมันหนัก
แกมันขวมเนี่ย
ที่การไปเนาะ
เนี่ยมันเป็นน้ำนี่
มาหาได้ แล้วกูเดี๋ยวกูเนาะ หาว่าคนบ้างครับ
ได้พ่อโตวะ
เห็นเนาะ เอาหอยก็ไม่เห็นวะเป็นหาเรื่องนี้
เดี๋ยว บอกว่าเสียมือไว้นี่เนี่ย
ไปแล้ว
ปลามันได้เข่าเหือบบ่ฮึตา
บอกมันได้หอย
ว่า
มันบ่มีปลาดอก
เอาไปแล้วว่ามัน
อืม
โอ้เดี๋ยวพี่
ไป
อืม
หลอกแกพี่หลอกหามีคนรู้คนย้าย
บุญด้วย เดี๋ยวใส่บุญละ เดี๋ยวว่า
ได้ปลาค่อน้อย
ตัวน้อย
เข้าไปแล้ว ได้หรอ
ปลาเข็ง
เอาเดี๋ยวเอา
อืม
คนนึง
เดี๋ยวเห็นอยู่
ยกขึ้นน้ำนะ ขึ้นน้ำเลย ก็น้อยเราบ่
มันกดนี่ดิเอาเงิน
เดี๋ยวเอาเอาเบิดก่อนเลยเดี๋ยวมันถือรถแล้ว
โอ้ดีป่ะ นี่แบบนี้ไง บางนอก
กินไป
พูดไปไหนนะมา
เอาสบาย
เดี๋ยวไปดู
เหี้ย
อืม
หาไปที่ป่ะ
มันก็น้อยอีหลีละ
พอพอพอ
จะไปสักไว้หาแล้วป่ะ
ทีนี้พอ
แล้วก็
มันโตมันเลย
ตรงนี้ไปเพีย
นี่ตัว
ทิ้งไว้เนี่ยมันลงน้ำ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นเป็นน้ำ นั่น
เห็นแล้ว
สามสี่ตัวเนาะ
น้อยหลาย
ไปยี่ไหม
จ้าเออบ่มีตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัว
มีแต่ปลาค่อน้อย
น้อยแค่
จ้านี่เพิ่นซ่อน
ปลามันแรง
เอาด่างเขียวซ่อนผักสนม ผักตบเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็มาเอาออก
ลงขึ้นเอา
ปูหักขาก่อน
ลงขึ้นเนาะ
จบด้วยภาพ
ลงขึ้นลงขึ้นน้ำไม่จาน
เพิ่นหาปลาค่ะ
อืม ตรงนี้
แล้วจะปล่อยลงแม่จมแล้ว
ตรงนี้
ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตาม
อ่ะ ฮะ
ไป ครับ
พอสิ